ข้อที่ 4 บริษัทผลิตตัวเก็บประจุไฟฟ้าแห่งหนึ่ง ต้องการตรวจสอบคุณภาพสินค้า โดยบริษัทได้ผลิตตัวเก็บประจุไฟฟ้าล็อตละ 500 ชิ้น แล้วสุ่มตัวอย่างตัวเก็บประจุไฟฟ้าจำนวน 50 ชิ้น จากแต่ละล็อตมาตรวจสอบคุณภาพสินค้า ถ้าพบว่ามีตัวเก็บประจุไฟฟ้าชำรุดอย่างน้อย 1 ชิ้น จะไม่จำหน่ายสินค้าล็อตนั้น จงระบุว่า ประชากร ตัวอย่าง ตัวแปร และข้อมูลของการสำรวจในแต่ละล็อตคืออะไร คำตอบนะคะ ประชากร ก็คือ ตัวเก็บประจุไฟฟ้า ทั้งหมด ที่บริษัทแห่งนี้ ผลิตในแต่ละเดือน ตัวอย่าง คือ ตัวเก็บประจุไฟฟ้า อย่างนี้นะคะ 50 ชิ้น ที่สุ่มมาตรวจสอบ จากแต่ละล็อต ต่อไปตัวแปร คือ สภาพสินค้า ข้อมูล คือ สภาพสินค้า ของตัวอย่าง ที่เก็บรวบรวมมาได้ ชำรุด ไม่ชำรุด